บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ อย่าเรียกกันด้วยฉายาที่คนถูกเรียกแต่ไม่ชอบ เรื่องนี้หลายคนไม่สนใจหรือว่ามองข้าม หรือบางทีเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็คือการตั้งฉายาหรือว่าการพ่วงคำไทย โดยเฉพาะอย่างเช่นชื่อของคนที่มันใช้กันเยอะๆ เป็นชื่อที่ดีเช่นชื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชื่ออะห์มัดโอ้โหคนใช้เยอะเลย ถ้าสมมติว่าเราจะสร้อยด้วยกับนามสกุลของเขา หรือว่าสร้อยด้วยกับฉายาที่ดีๆ อันนี้ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะสร้อยได้สร้อยตระกูลสร้อยฉายาที่ดีๆ แต่บางทีการไปสร้อยฉายาที่เจ้าตัวเนี่ยเขาไม่ชอบ หรือเป็นคำล้อเลียน คือจริงๆเนี่ยอ้างไปถึงชื่อพ่อในอาหรับเอง วัฒนธรรมของอาหรับหรือแม้แต่ตะวันตกนะมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้งสำหรับวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยคือการเรียกชื่อพ่อมันอาจจะเป็นการล้อเลียน ถ้าเราไม่เจตนาล้อเลียนก็เป็นสิ่งที่ดีสามารถที่จะกระทำได้ หรือการที่เราไปเรียกฉายาคนอื่นด้วยกับความบกพร่องด้านหนึ่งด้านใดของเขา เช่นคนนี้เขาเดินแบบว่าขากระเพกกระเพกหน่อยเรียกเขาเป๋ หรือว่าคนนี้เขาตาเขาไม่ปกติแล้วเรียกเขาเข หรือว่าเขาตาบอด หรือว่าคนนิ้วกุดเรียกว่ากุด คนแขนมีอะไรที่มันแปลกๆเนี่ยแล้วก็ไปเรียกฉายาต่างๆเหล่านี้อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามในหลักการอิสลาม คือเอาง่ายๆว่าหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนเนี่ยคือเอาใจเขามาใส่ใจเรา สมมติว่าคนจะมาเรียกเราด้วยกับฉายาอะไรก็ตามที่เป็นการล้อเลียน เราชอบไหม ถ้าเราไม่ชอบคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน ดังนั้นนี่คือหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนในอัลกุรอาน แล้วก็ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่น ท่านได้ห้ามคนหนึ่งเนี่ย ท่านนบีบอกว่าคนหนึ่งคนใดอย่าได้ด่าทอพ่อแม่ของตัวเอง ซอฮาบะห์ถามว่านบีครับ มีใครล่ะที่เขาจะด่าทอพ่อแม่ของตัวเอง นบีจึงบอกว่ามีสิ ก็คือการที่นายอาลิฟสมมตินะ ไปด่าทอนายบา ด่าด่าทอพ่อแม่ของนายบา และทำให้นายบาเนี่ยกลับมาด่าทอพ่อแม่ของนายอาลิฟ อันนี้คือผมแค่ยกยกตัวอย่างชื่อที่มันเป็นลิฟบาตานะเอ่อพอด่าทอไปด่าทอมาแล้วเนี่ยมันก็เท่ากับนายอาลิฟด่าทอพ่อแม่ของตัวเองเพราะไปเริ่มด่าทอพ่อแม่ของคนอื่นก่อน เห็นไหมฮะ นี่คือคำสอนให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา ในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในซูเราะห์อัลฮุญูรอตจริงๆแล้วบุคลิกภาพที่ดีงามนะอยู่ในหนังสือที่ผมได้เขียนในเขียนคู่กับภรรยาก็คือนามปากกาว่าพี่ดูดีนะ มารยาทดีเพราะมีอัลกุรอาน ในมารยาทอันหนึ่งก็คือมารยาทที่ผู้ศรัทธาพึงปฏิบัติต่อกันเมื่ออยู่ต่อหน้ากัน เอามาดูว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนอะไร สอนอย่าเรียกชื่อฉายานามของไม่ดีของกันและกันเนี่ยวิธีการอย่าให้มันไปถึงขั้นนั้นเนี่ยก่อนหน้าที่จะเรียกกันด้วยฉายาเนี่ยมันมีอะไรก่อนหน้านี้อัลลอฮฺบอกอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูผู้ศรัทธาทั้งหลายหมายถึงคนที่เป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง ห้ามทำสามสิ่งต่อไปนี้หนึ่งลายัสคอรกอมุมมินกอมินกลุ่มหนึ่งอย่าดูถูกอีกกลุ่มหนึ่งโดยหวังว่าคนที่ถูกดูถูกเนี่ยเขาอาจจะดีกว่าเราก็ได้ ผู้หญิงก็เช่นเดียวกัน อย่าไปดูถูกกลุ่มผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งหวังว่าพวกเธอที่ถูกดูถูกอาจจะดีกว่าคนที่ดูถูกเขาก็ได้ อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองวะลาตัลมิซูอัมฟุซะกุม และพวกเจ้าอย่าด่าทอตัวเองอ้าวด่าทอตัวเองยังไง ก็คือการด่าทอคนอื่นทำให้คนอื่นมาด่าทอตัวเราเท่ากับเราได้ด่าทอตัวเองอันนี้คือนัยยะหนึ่งหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือการด่าทอพี่น้องมุสลิมเพราะมุสลิมเป็นเปรียบประดุจเรือนร่างเดียวกันด่าทอคนอื่นก็เท่ากับด่าทอตัวเราเองแม้คนอื่นเขาจะไม่ด่าทอเรากลับก็ตามอันนี้คือนัยยะที่สองนะและอันที่สามข้อที่สามอัลลอฮ์บอกว่าวะลาตะนาบะซูบิลอัลกอบและอย่าเรียกฉายาที่ต่างฝ่ายต่างไม่ชอบเพราะเวลาคนเนี่ยเริ่มคิดไม่ดีต่อกันแล้วฉันเนี่ยเหนือกว่าคนนั้นแล้วแล้วก็เริ่มมีการตำหนิมีการด่าทอกันและกันแล้วข้อที่สามเนี่ยก็จะมอบฉายาให้กับกันและกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอย่าทำแบบนี้เพราะการทำแบบนี้นะมันไม่ใช่ไม่ดีกับคนที่ถูกด่าทออย่างเดียวแต่ความไม่ดีแรกที่ใครจะได้รับความไม่ดีแรกตัวคนที่ด่าทอเองอัลลอฮฺจึงบอกบิซาลิสมุลฟูซูกุบะดัลอีมานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าช่างแย่จริงๆที่ผู้ศรัทธาจะถูกเรียกว่าเป็นผู้ฝ่าฝืนคือเนื่องจากการด่าทอและล้อเลียนกันด้วยฉายานามที่น่าเกลียดนั้นภายหลังจากที่ศรัทธาแล้วหมายถึงเราเนี่ยเป็นผู้ศรัทธาแล้วอีมานของเรามันมายับยั้งไม่ให้เราไปเรียกคนอื่นด้วยกับฉายานามที่ไม่ดีดังนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้ก็คือการที่เราไปด่าทอคนอื่นหรือเรียกคนอื่นด้วยฉายานามที่ไม่ดีมันไม่ดีกับตัวเราเองถ้าเราเข้าใจปรัชญานี้นะเราจะทำให้เราชีวิตเนี่ยเรามองคนอื่นในแง่ดีทั้งหมดเลยเพราะอะไรเพราะมันคือการทำให้เรากลายเป็นคนดีนะอัลลอฮ์และในสายตาของผู้คนดังนั้นเนี่ยบทสรุปนะก็คือคนที่ชอบเรียกคนอื่นด้วยกับฉายานามชอบคิดไม่ดีกับคนอื่นเนี่ยมันคือตัวตนของเขาเราไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่นเขาแต่เราดูตัวเราเองเนี่ยว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะฮะแล้วก็คนอื่นบางทีเขาอาจจะมาว่าเราเราอิกนอเราทำเป็นไม่สนใจและคำที่เขาพูดมันจะกลับไปหาตัวเขาเองแต่ถ้าเราเนี่ยไปตอบโต้ในสิ่งที่มันไม่ดีกลับไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็แสดงบุคลิกภาพที่ไม่ดีกลับไปเช่นเดียวกันดังนั้นนี่คือคำแนะนำที่มาจากอัลกุรอานใครต้องการศึกษาเพิ่มเติมในช่วงเดือนรอมฎอนแนะนำมากๆเลยนะครับใครไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นศึกษาซูเราะห์ใดในเดือนรอมฎอนนี้ผมแนะนำศึกษาอย่างจริงจังนะซูเราะห์อัลฮุจุรอตสองหน้าครึ่งและใครไม่รู้จะเริ่มยังไงแนะนำหนังสือเล่มนี้มารยาทดีเพราะมีอัลกุรอานซูเราะห์อัลฮุจุรอตฉบับใคร่ครวญหนังสือที่จะบอกนะครับในขั้นตอนต่างๆในการใคร่ครวญแล้วก็ตอนครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นบทความสั้นๆอันนี้จากพี่หนูดีนะก็คือภรรยาของผมเนี่ยที่ได้เขียนเป็นบทความสิบบทความที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีมารยาทที่ดีต่อบุคคลต่างๆต่อพี่น้องมุสลิมต่อเพื่อนมนุษย์ต่ออัลลอฮ์ต่อรอซูลของพระองค์นะครับใครสนใจหนังสือราคาหนึ่งหกเก้าศูนย์ใครชมคลิปนี้ให้อีกห้าเล่มสุดท้ายราคาหนึ่งสี่เก้าศูนย์พร้อมกับแถมเล่มนี้เล่มหนึ่งอัลกุรอานคำต่อคำฉบับพกพาให้แค่ห้าเล่มนะที่จะแถมหนึ่งสี่เก้าศูนย์ที่ราคาหนึ่งหกเก้าศูนย์หลังจากนี้ห้าเล่มแล้วก็จะขึ้นราคาเต็มราคาหนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับใครสนใจรับรอมฎอนนี้ด้วยกับมารยาทดีเพราะมีอัลกุรอานพี่น้องพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ มาได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์